แซม ดูนี่เราไปเก็บข้างหลังดิเขามีถังให้
ไปทางไหนกันดีเนี่ย
อืม
ไปไกลๆดีกว่า
อยากเก็บอะ
เก็บก็ต้องซื้อเขาลูกต้องถามพ่อก่อน แทนระวังลูกแทน เดี๋ยวตก ไม่ต้องวิ่ง อย่าไปเก็บเล่นนะลูกของไว้ขาย
ว้าว
เด็ด
แทนจะนำไปไหนเนี่ยแทนหัวโจกเนี่ย ฮะอ้าวตันตัน
เด็ดแล้วนะ
มีตันมีตัน
ลูกที่มันแดงๆ
ตันตัน
มันยังไม่โตเลยนะเนี่ย
อืม
หาดิ
แทนเราพ่อด้วยแทน
โอ้
แทน
นี่ไงสตรอเบอรี่สีแดง
เมื่อกี้ว่า
หึ
เท่ากับค่าเข้ายี่สิบบาท
อ่ะ ไม่รู้อ่ะเราเดินเข้ามาแล้ว
เท่ากับค่าเข้ายี่สิบบาทเพราะว่าเราจ่ายค่าจอดรถ
อ่ะ อ่า
อืมไม่มีอะไรเลยเหมือนเมื่อวานเลย เสียไปร้อยห้าสิบเดินเอา
อ๋อไอ้นี่มันไอ้นั่นเฉยๆเข้าให้มันเดินเล่นที่ไหน
ยังไม่โตเลย
เราควรล่อ